ก็คือแบตก็อยู่ได้นานมากชาร์จทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็คืออยู่ได้นานมากนวดแบบตื่นมาคือสบายเลยคอแบบ อยู่อย่างเงี้ยทุกคนนอนแบบสบายอ่ะ คอมันมันไม่หักอ่ะเข้าใจคำว่าคอไม่หักไหมเหมือนกับถ้าเรานั่ง eco หรือว่านั่งแม้แต่นั่ง first class อย่างเงี้ยทุกคน มินนอนอ่ะ คอมันก็จะหักอย่างเงี้ย คอมันหักอ่ะ แล้วมันทำให้เมื่อยคอเว้ย แล้วพอเราใส่หมอนรองคออ่ะ แล้วมันนวดไปด้วยอ่ะ มันไม่เป็นอะไรเลย มันสบายมากแล้วแบบตื่นมาคือผ่อนคลายมากอ่ะ ไม่มีคำว่าเมื่อยเลยอ่ะทุกคน คือเอาจริง ๆ คือสบายมากครับทุกคนสำหรับใครที่อยากนวดหรือว่าเป็นสายนวด หรือว่าคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ก็ลองไป search หาดูนะครับว่า FULI Neck Massage Pillow ดีเลย แบรนด์ฟูลิครับทุกคนรีบไปตามหากันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นว่ายอดซื้อถล่มทลายมาก อันนี้ก็กว่าจะได้มานะครับ หากันแย่เลยทักหาบริษัทได้เลยครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ